เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม World of Tanks Blitz นะครับครับผมก็ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะผมเป็นเกม World of Tanks นะครับคุณผู้ชมอาจจะเคยเล่นบนบนอะไรนะเวอร์ชัน พี ซี นะครับซึ่งมันก็สนุกในระดับหนึ่งเลยนะผมวันนี้ก็ได้มาลงเวอร์ชันมือถือแล้วนะผมตั้งนานแล้วนะผมแต่ว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นนะเพราะว่าเกมนี้นะผมใช้เนื้อที่เกมประมาณ สองสาม จิกเลยคือมันเยอะมากนะผมแล้วก็สเปคเครื่องนี้ต้องสูงนิดนึงนะผมเพื่อนๆหลายคนนะอาจอาจที่สเปคมือถือระดับกลางๆหรือว่าต่ำๆนี่อาจอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกันนะผมก็ไม่เอออาจจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ดูกันนะว่ามันจะสนุกยังไงนะผมโอเคเดี๋ยวเชิญรับชมกันเลยนะผม
คำเตือน channel นี้เป็น channel เกมมือถือ ดังนั้นเกมที่รีวิวจึงมีแต่เกมมือถือ และที่สำคัญ เราสนับสนุนแอปแท้เกมแท้ ไม่ต้องมาหามหาลิงก์เถื่อนกันนะครับ
โอเคนะผมอันนี้เป็นการเลือกอ่าเลือกรถนะผมเป็นการเลือกรถของประเทศต่างๆเนี่ยมีโซเวียตนะมีอเมริกามีเยอรมนีมีสหราชอาณาจักรสหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษนั่นเองนะผมนะทำไมไม่มีจีนวะเออสงสัยทำไมไม่มีจีนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเลือกของแน่นอนผมสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะผมบอกบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าที่ไม่เห็น cursor ผมบนจอเพราะว่าผมเล่นกับจอยนะครับผมอ่าผมเล่นกับจอยนะย้ำนะผมใช้จอยเล่นนะผมก็ถือแล้วเนี่ยถือตะแคงไม่ได้เหรอโอ้ต้องมาทำตามเออเราสั่งปืนไปข้างหน้าสิอ๋อให้เล็งตามเป้าหมายอ่าเล็งปืนไปที่รถบรรทุกข้างขวาของคุณเนี่ยเล็งแล้วก็ยิงแม่งเลยอ่ามีปุ่มมันล็อกขึ้นมานะผมแมนมันแมนมันแมนมันแมนเดี๋ยวเดี๋ยวคือต้องจับด้วยอ่าจับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังก่อนออนมันแมนมันแมนเกมนี้คือมันต้องใช้เน็ตแรงมากนะแต่ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าเน็ตบ้านผมนี่ไม่แรงนะผมใช้เน็ตเอ่อค่ายค่ายหนึ่งเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเดี๋ยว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 ถอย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 ก่อนถอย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 ก่อนไม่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 ทำไมรถถังมันบังคับยากจังวะผมนี่จะไปสมัครไอ้ประเทศรัสเซียนะผมแมนแมนถอยหลังนะถอยหลัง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 โอเคนะถอยหลังได้แล้วแมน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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ค่อยไปตามคำสั่งเลยแมนแมนแมน มันไม่ค่อยจะเลี้ยวเน็ตอะมันไปที่เน็ตเดี๋ยวอะไรตึ๊ดๆมันไงเราตั้งกันถังเล็งปืนไปที่ข้าศึกอะเล็งแล้วจ้ะเน็ตแล้วจะร้อยมันยิงเหรอ โอเคอ๋อยิงได้แล้ว
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
อะไรนะกี้พูดว่าอะไรนะ
ยิงได้เยี่ยมมาก
เออก็อยู่ที่เดิมแต่ยิงได้เยี่ยมตรงไหนวะแม่เอาต้องกดด้วยเหรอโอเคต้อง คือต้องจิ้มให้มันสบายใจอ่ะบอกเลยแมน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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเลยโชว์รถถังนี้ซื้อมาแพงมี telescope เนี่ยเป็นกล้องส่องทางไกลนะผมเปลี่ยนเพื่อเป็นการเล็งเป้าเพื่อยิงอย่างแม่นยำอ๋อเดี๋ยวนะมันกดยังไงเปลี่ยนเดี๋ยวขอดูก่อนครับแล้วก็ยิงได้เลยเหรอ อ๋อ ยิงไม่เข้าบอกทำไมล่ะมันก็ไม่ไปหลอยท้ายหลังล่ะเออโจมตีผ่านนะด้วยข้าศึกด้วยการเล็งด้วยการเล็งที่ปานีตเนี่ยปานีตแล้วเนี่ยยิงตรงนอกสีแดงหรือเปล่า
นัดนั้นเข้าเต็มเต็ม
เจอแล้วจ้าเดี๋ยวผมต้องยิงด้านข้าง ไม่โดน
เราตอกฝาลงมันแน่
เออตอกฝาโลงให้มันเลยเนี่ยตอกฝาโลงให้ตัวเองก่อนยิงเลยแหกเกาะไปเลย
ข้าศึกถูกยิง
เออก็เห็นอยู่เนี่ยก็เห็นด้วยกันอยู่เนี่ยจะบอกทำไม
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ก็เนี่ยเป็นรอยได้ไงเลยเกมมันไม่มีรอยขึ้นมา
เข้าเป้าแล้ว
เออมันเข้าตั้งแต่สามดอกที่แล้ว
ข้าศึกถูกยิง
เออบอกงี้มาสองรอบแล้วเนี่ย
เรายิงเขาเต็มเต็ม
เออเห็นแล้ว
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
จะบอกทำไมล่ะยิงแม่งเลย เจาะกรอบไม่ได้ตรงไหนฮะคนพูดนะเจาะกรอบไม่ได้ตรงไหนเนี่ยเห็นกันอยู่ตำตาเนี่ยยิงแม่งเลย เออเคลื่อนที่ไปอย่างเอ่อการยิงผ่านอันตรายขี้เกียจเถียงกันมาแล้วเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วไงไง คุณผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้วจังหวะนี้เห็นแล้ว ยิงโอ้ย
เจาะเกราะรถถังข้าศึก
เออก็พูดอยู่ประโยคเดิมเนี่ยอัดเสียงใหม่บ้างได้ไหม
ข้าศึกถูกยิง
เออ
นัดนั้นเข้าเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยอ่ะเต็มเต็มเลยอ่ะ
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
เออเมื่อไหร่จะตอกฝาลงเออพังเว้ย เออบอกหลายครั้งเดี๋ยวเจ็บคอเนี่ยเถียงกันจนเจ็บคอสำเร็จแล้วเยี่ยมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็อย่าติดตามผลงานใหม่ๆหรือว่าเออเกมใหม่ๆเกมสนุกๆกันทั่วอาทิตย์นะผมก็กด subscribe ไปเลยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักช่องเกมมือถือช่องนี้ด้วยนะผมอ่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เมื่อมองไปในแววตา ของเธอ นั้น มี ฉันหรือเปล่าความสัมพันธ์ภายในหัวใจของเรายังมีกันไหม และหัวใจที่เคยเต้นรัวนั้นมัน ทนไม่ไหวดังขึ้นอยู่ทุกครั้งที่ฉันได้คิดไป ว่าฉันจะก้าวออกไป เพื่อเธอคนเดียว